สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Motaro Channel นะครับ และนี่คือซีรีส์ Patch Talk จะเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับpatch อัปเดตของเกม Skill Legend Royale ซึ่งไม่เสียเวลาเราไปดู patch อัปเดตในบน Discord Official ของเกมกันดีกว่า ซึ่งจะเป็น patch 1.30 นะครับ ใครที่ใช้อยู่บนโทรศัพท์ก็เตรียมโหลดตัวลิงก์ด้านล่างนี้จากตัว Link Official ได้เลย แต่เดี๋ยวผมจะทิ้งตัวลิงก์ไว้ในใต้คลิปด้วยนะ เพื่อให้ทุกคนได้กดเข้าไปอัปเดตกันได้ง่ายขึ้น แล้วก็อันนี้จะเป็นแจ้งอัปเดตนะครับ ทั่วไปเดี๋ยวเราไปที่ส่วนสำคัญกันดีกว่า New Collection นี่จะเป็นพวกskill effect ของการออกของแล้วก็ map นะครับผม น่าจะอยู่ในตัวBattle Pass นะ New Hero ครับ patch นี้จะมีการเพิ่มฮีโร่ใหม่มา 2 ตัวนะครับ จะมี God of Vengeance กับตัว Pyromancer ตัว God of Vengeance เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันในเกมทีหลังนะครับผม ตัว Pyromancer ก็เช่นกัน ตัวสมบัติใหม่มานะครับ 3 อันเลยก็สมบัติใหม่ค่อนข้างน่าสนใจนะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งในเกมNew Royal Pass Upgrade ครับ เราจะข้ามไปส่วนที่สำคัญกันดีกว่า ตอนนี้มีระบบ skin เข้ามาแล้วด้วยนะ ซึ่งมีอยู่บางตัวใครมี Royal Pass ก็น่าจะพอรับกันได้ แต่ผมไม่แน่ใจว่าในส่วนของการ rank up มันก็รับได้ด้วยหรือเปล่า แต่คิดว่าเนี่ยต้องมีrequirement ตัว Royal Pass นะ ถึงจะรับตัว skin ได้ทัวร์นาเมนต์ครับผมจะเป็นอาหารระบบทัวร์นาเมนต์เข้ามา ซึ่งน่าจะในวัน 2 วันนี้แหละครับ จะมีการเริ่มจัดแข่งทัวร์นาเมนต์รายละเอียดผมก็ยังไม่แน่นอนนะ ยังไม่ได้ตรวจสอบ เดี๋ยวค่อยรอได้เข้าร่วมตัวทัวร์นาเมนต์แล้วผมจะมาทำคลิปอธิบายทีหนึ่งแล้วกัน อันนี้เป็น Balance Adjustment ครับผมส่วนสำคัญของ patch อัปเดตนี้เลยฮีโร่ตัวแรกของเรานะครับ ตัวพี่ Wolf Rider นะครับผมหมาป่าตาข่ายจับยาวๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ ultimate เขาโดน nerf นะ เพราะว่าตัว ultimate เขาจากที่เขา stun 2วิเนี่ยเขาได้ผลจากตัว ultimate ด้วยนะครับผม ultimate บันนะครับ ที่เพิ่มเปอร์เซ็นต์เป็น120%สูงสุดของเลเวล4ดาว ก็ 120%ก็มา 4 กว่าวินะครับ ซึ่งน่าจะโกงเกินไป เขาเลยตัดสินใจ nerf ตัวนี้ลง แต่ว่าเพื่อนๆก็คิดว่ามันจะเล่นไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าเขา buff มาในส่วนของนี้ครับผมว่า Wealth Plunder นะครับผมแต่ตัวขโมยเงินครับ เวลาเราชนะได้ 30โกใช่ไหมครับ เขามี buff เพิ่มขึ้นมาครับผม มีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ 2 เท่านะครับเพิ่มขึ้น 25%แล้วก็จะสามารถเพิ่มได้ด้วย Level Hero คูณด้วย2เปอร์เซ็นต์นะครับผม ก็ง่ายๆคูณทุกๆ1เลเวลจะเพิ่มขึ้น 2%นั่นเอง ก็ถือว่าเป็นการ nerf แล้วก็ buff เพื่อให้ตัวมัน balance นะ ถ้า win rate ตกต่ำเขาคงน่าจะกลับมา buff กันอีกทีหนึ่ง แต่ผมบอกเลยว่า nerf แบบนี้ค่อนข้างหนักพอสมควรนะ ก็อาจจะทำให้เขาเล่นได้ในราวที่ไม่มี Ultimate Bunch แต่ราวที่ Ultimate Bunch ที่ทำให้เขาเก่งอ่ะก็ลดลงพอสมควร มากับตัวพี่คนแคระกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมขอรวบพูด 2 ตัวเลย นั่นก็คือพี่คนแคระกับตัว Base Chief ของเรา ตัว passive ของเขาทั้งคู่นะครับ เมื่อก่อนมันจะมี limit ไว้นะ จากที่ HP เพิ่มbattle ละ 25น่าจะไปตันราวๆประมาณ 20 ใช่ไหมครับ ตอนนี้มันมี max จาก 500 เนี่ยเขาเอาออกไปแล้ว ก็คือสามารถเพิ่มได้ไม่สิ้นสุดเลย สมมติว่าเพิ่มถึงเป็น max ราวที่ 22 ใช่ไหมครับ ตัว 25 เนี่ยเพิ่มจาก 500ตัน 500 นะครับ เป็น 550 อะไรประมาณนี้ ก็คือเอาตัว limit ออกนั่นเอง เช่นเดียวกับตัว base shift นะครับ base attack ที่เพิ่มขึ้น 2 ต่อ turn นะ เมื่อก่อนตันแค่ 24 ตอนนี้ก็สามารถเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆครับผม ตาม fight ที่เกิดขึ้นภายในเกม เรามาดูตัวพี่ Mystic Mage กันครับ อันนี้ก็ไปได้การ buff มาเหมือนกันนะ ตัว ultimate ของเขาครับผมที่เป็นข้อเสียหลักๆ แล้วก็ข้อเสียใหญ่ๆของเขาเลย คือตัว ultimate เขาลอยไปช้ามากๆ เวลาเขาเจอ bunch ตัว freeze นะคลิปผมเพิ่งทำไปไม่นานนี้เอง ที่ให้ว่าเขาแพ้ทางอะไรจริงๆแล้วเขาแพ้ทาง freeze มากๆ พอ ultimate เขามันช้าจนเกินไป พอถูก freeze มันก็ยิ่งช้าขึ้นไปอีก อย่างที่บอกว่า ultimate เขาจะทำได้แค่ลอยอยู่ในอากาศเท่านั้น ซึ่ง patch นี้เขาทำการอัพมาเลยนะ ผมคิดว่าก็สมควรครับ เพราะว่า Mystic Mage มันไม่ค่อยน่าเล่นเลยครับ patch ก่อนหน้านี้ พอเขา buff แบบนี้ผมบอกเลยว่าลบจุดอ่อนหลักสำคัญของเขาออกไปได้เลย ตอนนี้กลายเป็นว่า Mystic Mage ผมคงต้องไปปรับ rank ระดับจากที่ผมให้ tier B ไปน่าจะขึ้นมาเป็น tier A tier S ได้เลยนะก็เพราะว่า ultimate ที่ไวขึ้นเนี่ยก็พอทำให้เขาเล่นภายในช่วง late game ได้มากขึ้น แล้วตัวต้นเกมเขาเก่งอยู่แล้วนะ อีกตัวนึงครับ อันนี้จริงๆ ทุกๆ คนก็น่าจะมีความคิดเห็นเดียวกับผมนะ คือตัวพี่อ้วนชมพูนะครับเบเฮมัส ตัวพี่อ้วนชมพูที่มีตัว spike ครับผม ตัวLifesteal Tag ก็คือ bunch HP นะของเขานะจะถูกถอดออกแล้วครับผม แล้วก็แทนที่ด้วย bunch regen นะครับผม Recovery Stim Tag ก็หมายความว่าตัวฮีโร่ของเขาจะขึ้นมาให้เราเลือกในราวที่ bunch Recovery กับ spike เกิดขึ้นเท่านั้น จะไม่ได้ออกในราวที่มีlife bunch แล้วนะ ก็ถือว่าเหมาะสมครับ เพราะผมว่าตัวเขาเหมาะกับการ regen มากกว่า เพราะว่าจะไม่มี regen เขาจะเรียก spike ออกมาได้ยากลำบากมากเป็นการ nerf ตัวเองทางอ้อม ก็กลายเป็นว่าปรับให้มันตรงสมควรนี้ก็ค่อนข้างดี แต่อีกผลหนึ่งที่ผมคิดว่าเขาปรับมาแบบนี้ก็คือ เขาเตรียมจะทำฮีโร่ที่เป็นตัว spike กับ HP จริง ๆ ซึ่งพอเอาตัวนี้ออกแล้ว เดี๋ยวในอนาคตน่าจะมีฮีโร่ที่จะเป็นแนว HP แล้วก็ spike เกิดขึ้นมา มาดูตัวสมบัติกันครับGod of the Dead Pact patch ล่าสุดเขาเคย nerf จาก 2,000 นะ มา 1,600 ซึ่งผมว่า nerf หนักพอสมควรแล้วนะ แต่ patch นี้ก็ยัง nerf ไปอีกครับ เหลือ 1,500 ผมบอกแล้วว่า คนจะไม่ค่อยกล้าหยิบกันละ แล้วใครเจอหิต God of the Dead Pact มานะ เพื่อนๆจะหยิบหมาไปแทงเขาก็คิดให้ดี เพราะโอกาสที่เขาจะแตกไวค่อนข้างสูงนะครับ พอโดน nerf เยอะจนเกินไปนะ ผมว่าเล่นค่อนข้างยากเลยครับ God of the Dead Pact แล้วสมบัติถัดมานะครับ จริงๆเป็นไอเทมที่ผมค่อนข้างชอบนะ แต่ว่าใช้ก็ค่อนข้างยากครับผมเทียบกับอื่นๆ แล้วกว่าจะได้ผลก็จะถึง late game นั่นก็คือ Bone Necklace คือเขาจะได้income เป็นโกเมื่อก่อนนะครับ จะเป็น 20 ต่อราว แล้วก็จะเพิ่มคุก 20 เมื่อplayer แต่ละคนถูก eliminate ออกไป นั่นหมายความว่าคุณจะได้รายได้สูงๆ ประมาณหลัก 70 80 100 อะไรประมาณนี้ครับ ช่วงราวท้ายๆ ซึ่งบางทีมันก็ไม่ค่อยจะทันนะ ต้องเป็นสายแบบรีเลือดสู้ถึง late game หรือว่ามีคนหยิบGod of the Dead Pact แล้วออกไปไวๆ ตัวสมบัตินี้ถึงจะมี ความคุ้มค่าในการหยิบมา แต่หลังจากที่เขาpatch นี้นะครับเขาจะมี buff จาก 20 เป็น 25 ผมว่านี่ก็ค่อนข้างเหมาะสมนะทำให้สมบัติชิ้นนี้น่าหยิบมากยิ่งขึ้น แล้วยิ่ง God of the Dead Pact โดน nerf มาแบบนี้ผมบอกเลยว่าตอนไหนที่เจอ God of the Dead Pact หยิบมาแล้วเมื่อไหร่Bow Necklace น่าหยิบเอามากๆเลยนะ เพราะว่าแค่มีคนโดน Eliminate ออกไปคนหนึ่งรายได้ของเขาสูงถึง 45 ต่อ turn ซึ่งมากกว่าตัว Golden Shamrock พอสมควร แล้วก็ถือว่ากลายเป็นสมบัติที่น่าสนใจเพิ่มขึ้นมาเลย ตัว Healing Gem นะครับผม อันนี้บอกว่าเห็นด้วยนะที่เขาควร nerf เพราะว่าผมรู้สึกว่าเป็นไอเทมที่ Regen HP ได้ค่อนข้างโกง เพราะว่าทุกๆการ refresh นะครับ3ครั้งนะครับจะได้Recovery 2 HP ในทุกๆราว แต่ว่าตอนนี้เขา nerf เพิ่มมาเป็น 4 ครั้งนะครับ ผมว่าค่อนข้าง make sense การที่เพิ่ม refresh ขึ้นมาอีกครั้งนึงมันก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะครับ ก็คือเพิ่มมีมา 20 โก ถือว่าเป็นการ balance ที่ดี แล้วก็ส่วนไปเป็นการ Optimize แล้วก็การปรับอะไรทั่วไปนะครับ อันนี้ผมจะขอไม่พูดถึงนะครับ เดี๋ยวอันนี้จะเป็นลิงก์อัปเดตนะสำหรับคนที่เล่นบนมือถือ เดี๋ยวผมจะไปเอาไว้ในใต้ลิงก์ description นะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ต้องการเข้ามาที่ตัวofficial Discord จะได้ดาวน์โหลดกันได้สะดวกสบาย เราไปดูคลิปของเราเอ้ยเราดูรายละเอียดของเราภายในเกมกันดีกว่า อันนี้เป็น Discord ที่อยู่กับเพื่อนๆนะ เมื่อมีคนเล่นเขาก็จะมีบอกกันว่าเออไปเล่นด้วยกันไหมอะไรเงี้ยเมื่อเข้าเกมเดียวกัน เราไปดูตัว rank นี้ผมเล่นขึ้นมานิดนึงแล้วนะ เพราะว่าต้องการปลดล็อกตัวฮีโร่ใหม่มาให้เพื่อนๆดูกัน แต่เสียดายว่าผมเหลืออีกประมาณเลเวลหนึ่งนะ ก็จะได้ตัว สายดอตัวใหม่มา ดังนั้นเราจะไปดูตัว Pyromancer กันก่อนดีกว่า เป็นฮีโร่สาย ultimate แล้วก็เหล็กนะครับผม ตัว passive ของเขาจะเป็นการ full energy ทุกๆ 10 เหล็กที่เขาได้ ก็ผมว่าน่าจะ re energy ได้ไว เห็นผลมากกว่าตัวอยู่ไหนวะพี่ Astral Mage นะครับ จอมเวทแห่งดวงดาวของเรา เนี่ยได้รับความเสียหายเวทครั้งหนึ่งก็จะได้1 energy ผมว่ามันไม่ค่อยเห็นผลสักเท่าไหร่นะ น้อยเอามากๆ ซึ่งตัว Pyromancer ของเราเนี่ย ทุกๆ1 energy ทุกๆ 10 เหล็ก ผมว่าอันนี้ค่อนข้างเห็นผลค่อนข้างชัดเจน สมมติเราหยิบ base เหล็กมาหรือแม้กระทั่ง skill ที่ได้เหล็กจากซอสอื่นๆนะ หรือแม้กระทั่งการได้รับความเสียหายค่าเหล็กเราก็เพิ่มขึ้น ซึ่งเป็นการเร่ง Energy ค่อนข้างไว ผมว่าตัวเขาจะเป็นตัวที่ไล่ Ultimate ได้ค่อนข้างเร็วมากๆ ส่วน Ultimate ของเขานะครับจะเป็นการสร้างความเสียหายนะครับ เวทตามด้วย330 บวกด้วยค่าเหล็กที่เรามี แต่ว่าเพียงแค่ 33%ของค่าเหล็กทั้งหมดเท่านั้น ถ้าเทียบกับตัว Furious Mage ที่มี Ultimate ใกล้เคียงกัน ผมรู้สึกว่า ตัว Ultimate ของ Furious Mage อ่ะจะมีโอกาสที่สร้างความเสียหายได้สูงกว่านะ แต่ว่ามันต้องขึ้นอยู่กับค่าเหล็กของศัตรูถูกไหมครับ เพราะว่า base เขาอยู่ที่แค่200เนี่ยเราเป็นผลบวกของเหล็กของทั้งคู่ ซึ่งถ้า Furious Mage ไปเจอกับพี่ Pyromancer นะ ผมว่าพี่ Furious Mage น่าจะไล่ ultimate ได้แรงกว่า แต่ว่าเนื่องจาก damage base พื้นฐานเขามันแค่ 200 นะ แต่ว่าตัวของ Pyromancer เนี่ยสูงถึง 330 แล้วไหนจะบัน ultimate ที่อัพขึ้นมาอีก แสดงว่า ultimate เขาค่อนข้างแรงพอสมควรโดยที่ไม่ต้องสนค่า rate ของคนอื่นเลย แต่ของพี่ Furious Mage ถึงจะมีโอกาสจะแรงกว่าก็จริง แต่ว่ามันต้องขึ้นอยู่กับค่า rate ของศัตรูด้วย กลายเป็นว่าพี่ Pyromancer ค่อนข้างมั่นใจได้เลยว่า ultimate เขาจะแรงในทุกครั้งที่เขาได้ไล่ แต่ถ้าเกิดเป็นช่วงที่เขาไล่แล้วสถานะ fury เราหมดพอดีมันเหลือศูนย์มันก็ไม่ได้ค่าความเสียหายเพิ่มเติมนะ อันนี้ต้องเอามาคิดกันด้วย เรามาดูฮีโร่สาย dodge ตัวใหม่กันผมว่าค่อนข้างเก่งนะ พอดู stat พื้นฐานเขาสิ dodge พื้นฐานเขา 20ไม่ได้สูงจน over นะ แต่ก็ถือว่าสูงค่อนข้างดีพอสมควร ตัว passive ของเขาน่าจะเป็นเมื่อฮีโร่ต่ำกว่า40%ค่า dodge เขาเพิ่มขึ้นมาถึง 10 หน่วย ผมว่ามันค่อนข้างสูงมากเลยนะ ส่วนตัว ultimate ของเขานะครับ จะเป็นการเพิ่มโล่ให้กับตัวเองนะครับ พร้อมกับสร้างความเสียหายไปยังศัตรู 200 หน่วย แต่ว่าเป็นความเสียหายกายภาพนะ ถามว่าดียังไงก็คือมีโอกาสติด critical แต่ศัตรูก็มีโอกาสหลบได้ด้วยเช่นกัน แต่ดู base cri เขาสิครับ แค่ 13 เอง base cri เขาค่อนข้างน้อยนะ จะเล่นผสมเป็นสาย cri ก็น่าจะค่อนข้างลำบาก แต่ก็โดยรวมก็คือเป็นตัว dodge เต็มตัวนะ แถมมี shield มาช่วยรับอีก เพราะว่านอกจากหลัก skill หลักๆของ dodge นะผมว่านอกจาก dodge healing แล้วอะลองมาคือ dodge shield นะ เพราะว่าทุกครั้งที่เรา dodge ได้มันต้องได้อะไรมาเพิ่มการป้องกัน อย่างตัว dodge shield ก็เป็นเพิ่มการป้องกันความเสียหาย damage ส่วน dodge healing อาจจะดีกว่า เพราะว่าเพิ่มเลือดมาเลยโซโล่มันได้ลดลงเรื่อยๆ ยังไง dodge healing ผมก็ให้ภาษีที่ดีกว่า การที่ตัวนี้มีได้โล่เพิ่มขึ้นมามันก็ค่อนข้างดีนะ ในช่วง late game ผมว่าน่าจะค่อนข้างเห็นผลพอสมควร แล้วก็ผมขอเอามาเทียบกับตัว Hidden Blade นะ dodge พื้นฐานเขาแค่ 16 แต่ว่าตัว Passive เขาสามารถเพิ่มได้เรื่อยทุกครั้งที่แพ้ ผมให้เฉลี่ยแล้วเกมหนึ่งก็อยู่ประมาณที่ dodge 10 หน่วยละกัน ถ้าสมบัติไม่ได้แบบยื้อชีวิตจนเกินไป เรา10 หน่วยไปบวก base ก็ได้แค่ 26 แทนที่เราจะเอา passive มานั่งบวกค่า dodge แบบนี้ เราสู้เรามาเล่นฮีโร่ตัวใหม่ของเรา God of Vengeance ดีกว่าไหมครับ เพราะว่าค่า dodge เขาสูงอยู่แล้ว ไม่ต้องมานั่งรอแพ้อยู่ สามารถเล่นเก่งได้เลยช่วงต้นเกม ไม่ต้องมานั่งเล่นเล่นแบบรอ late game นะครับ แถม passive เขาตอนเลือดต่ำกว่า 40%ได้ค่า dodge เพิ่มมาตั้ง 10 หน่วย เอาง่ายๆคือไม่ได้อัพ dodge เลยเลยหลังเลือดต่ำกว่า 40 ค่า dodge เราก็สูงถึง 30 เลยทีเดียว ผมว่านี่เป็นเอฟเฟกที่ค่อนข้างเห็นผลได้ชัดเจนกว่า Hidden Blade เยอะมากๆเลย ผมว่า Hidden Blade มีดีแค่ว่าความตีไวก็ใกล้กันนะ 2.4 ส่วนนี้ 2.3 แต่ base attack เขาแรงกว่านะ แล้วก็ base dodge ดีกว่า ตัว Hidden Blade มีแค่ตัว base cri ที่สูงกว่านิดเดียว ยังไงผมก็ว่าฮีโร่ตัวใหม่ของเราดีกว่าแน่นอน แต่ต้องเป็นบันชิลอยู่ในราวนั้นด้วยนะ ถึงจะมีออกมาให้เราเลือกกัน ผมมีแค่เลเวลเดียวก็ปลดแล้วนะ แต่ยังไม่ได้เข้าไปดู เรามาพี่อ้วนชมพูของเราดีกว่า ราคาค่อนข้างแพงน่าจะ900คริสตัลผมยังไม่ได้ซื้อเลย จากเมื่อก่อนครับเป็น HP กับ Spike ใช่ไหมครับ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นตัว heal เรียบร้อยแล้ว ก็ผมว่าเหมาะสมแล้วนะ ตัวเขาเหมาะกับการเล่น regen มากกว่า ตาไหนไม่มี regen ไม่ต้องออกมาดีแล้วครับผมพอเล่นค่อนข้างยาก การที่เอาเลือดตัวเองมาเป็นสร้างตัว spike มันค่อนข้างเฉพาะทาง เรามาดูตัวที่เราถูก buff กันดีกว่านะครับ นี่ครับเพิ่ม Attack 2 ต่อ turn ไม่มี limit แล้วนะ จากก่อนหน้านี้ที่บอกว่า maximum at R 24 นะครับผม และแน่นอนครับพี่คนแคะเราก็เช่นกันครับผม เมื่อก่อนครับผม maximum ที่ 500 ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วครับเป็น 25 แล้วพี่ Wolf Rider ที่โดน nerf หนักๆ เหมือนผมซื้อมาอยู่นะ นี่ไงครับผม ตัว ultimate ของเขานะเปลี่ยนแล้วนะครับ จากได้ 30 จากที่เราชนะเป็นมีการเพิ่มขึ้นมานะครับ เป็นจำนวนเงินที่มีโอกาส double คือเพิ่มเป็น 60 โกนะครับ แต่ย้ำว่าคุณต้องชนะด้วยนะ ถึงจะมีโอกาสมาลุ้นตรงนี้ ก็เปอร์เซ็นต์ก็ค่อนข้างสูงนะ 25%บวกด้วย hero level พอในอนาคตเรา hero level เฉลี่ยเอาสัก 10ละกัน 10 เลเวลก็เพิ่มมาอีก20%เป็น 45%ก็ค่อนข้าง balance นะ แต่ผมว่าเขา nerf ultimate หนักไปหน่อย อย่างน้อยลด base เขาลงสักนิดนึงก็ยังดีการที่เขาเอาออกจาก buff effect ของบัน ultimate ของเราเนี่ยครับผมว่ามันลดเยอะจนเกินไปเนี่ย เพิ่มสูงสุดได้ถึง 120%อาจจะได้ถึง 4 กว่าวิเลยทีเดียว ผมว่าไม่ความน่าเล่นเขาลดลงเยอะนะ แต่ในราวที่ไม่มี ultimate แล้วเจอกับดอทเขาก็อาจจะพอไปได้ก็ได้นะ เพราะว่าเขาสามารถขโมยเงินได้เยอะกลายเป็นตัวต้นเกมแบบแท้ true กลายเป็นสายซิ่งอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆสามารถเอาไปเล่นกันได้ เอ๊มีตัวไหนเขา buff เขา nerf กันอีกไหมนะผมจำได้ไม่หมดหรือเปล่า น่าจะพอประมาณนี้ไหม ผมลืมตกหล่นใครไปไหม เหมือนน่าจะไม่มีแล้วนะอ๋อพี่มิติเมกเขาไม่ได้บอกนะครับว่าเร็วเท่าไหร่ แต่เขาบอกแค่ว่าเร็วขึ้นครับผม โอเคครับ แล้วเราไปดูตัว Battle Pass รอบนี้กันดีกว่า นี่ผมนี่ตัว Battle Pass ผมยังรับได้นะ ผมไม่รู้เหมือนกันครับว่าเพื่อนๆที่เขาเติม Battle Pass ไปหลังที่ไม่ใช่ซีซั่นที่ 2 อ่ะ ผมไม่รู้ว่าเขายังได้สิทธิ์ในการรับ Battle Pass ฟรีเมื่อถึง Over King หรือเปล่า หรือเฉพาะผมที่เคยเติมในซีซั่น2แล้ว ซึ่งปัจจุบันเป็นซีซั่นที่ 4 แล้วนะ ซีซั่นที่แล้วเป็นซีซั่นที่ 3 ดังนั้นผมเติมมาตั้งแต่ซีซั่นที่ 2 นะ มันก็คงอยู่กับผมมาตลอดหรือเปล่า อันนี้ผมก็ยังหาคำตอบไม่ได้นะ ถ้ามีคำตอบหรือผมเข้าใจจริง ๆ แล้วเดี๋ยวผมจะเอาไปอธิบายในไลฟ์อีกทีหนึ่ง เรามาดูรางวัลกันดีกว่าครับ เนี่ยในตัวกล่องตัวRoyal Chest นะครับ จะเป็นการได้ฮีโร่2ตัวนะ แล้วก็สมบัติทั้ง 3 ตัวอ่ะผมลืมพูดถึงสมบัติไปเลยนี่นา มีสมบัติ 3 ชิ้นมาโอเค เรากลับไปดูตัวสมบัติกันก่อนดีกว่า นี่แหละครับ นี่ของ Corrupted Heart ครับผม เป็นสมบัติที่เน้นการฟื้นฟูเลือดแล้วก็เสียเลือดภายในตัว คือทุกๆ turn เราจะมีการรีเลือดเพิ่มขึ้น1ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราแพ้ขึ้นมาเราจะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก1ถามว่ามันดีแล้วก็การได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นบางทีมันก็เป็นข้อดีทางอ้อมนะ เป็นการเพิ่มรายได้ของเรา พอทุกครั้งที่เราเสียตัว life point ไปนะ มันก็จะมีการได้เงินกลับมาทุกๆ1 life point จะได้ 30 โกเป็นวิธีการได้เลือดได้เงินทางอ้อมอย่างหนึ่ง แต่ถ้าสมบัตินี้มี2 phase นะ มีแค่ 1 กับ 2 ดังนั้น phase 2เพื่อนสังเกตดีๆครับ ก็จะรีมากขึ้นนะถึง 2 หน่วย แต่ก็รับความเสียหายมากขึ้นถึง 3 หน่วยเช่นกัน ใครจะหยิบสมบัติชิ้นนี้มาก็คิดให้ดีๆนะครับ เพราะว่ามันเป็น high risk high return ระดับหนึ่ง ผมคิดว่ามันพอเอาไป combo กับตัวบัตรชิด membership ได้นะ ทุกๆ life point ที่เราเสียไปเนี่ย ก็จะทำให้เราสามารถrefresh ตัว store ได้มากขึ้น ซึ่งเรามีการ regen เพิ่มขึ้นมาอยู่แล้วนะ เสียเยอะก็ได้รีเยอะ แต่เราอาจจะรีเยอะจนไม่พอจนเหลือใช้ก็ได้แล้วไม่ได้ใช้จนแพ้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสมบัติที่ค่อนข้างเฉพาะทางคงต้องใช้ประสบการณ์ในการเล่นระดับหนึ่ง มาสมบัติชิ้นถัดมาครับ อันนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจนะ สมมติว่า phase 3แล้วเรารู้สึกว่าเนี่ยคนนี้มันเต็งแชมป์แน่นอน เหลือแค่เรากับเขาเนี่ย การที่หยิบสมบัติชิ้นนี้มานี่เราสามารถกดเพื่อรับ skill counter branch ที่เราเลือกได้ สมมติศัตรูเป็นสาย base attack เนี่ยเราสามารถเอาสมบัติชิ้นนี้มาเพื่อหยิบ attack mid ได้ถึง 3 ชิ้นเลยทีเดียว ซึ่งมีทั้ง 3 phase นะเอฟเฟกเหมือนกันหมดเลย ก็ถ้าหยิบมาตั้งแต่ phase แรก เราก็เก็บไว้กดทีหลังก็อาจจะได้มั้งแต่ถ้ารู้สึกว่า base ไอตาเนี้ยตัว Attack Mid โกงมากๆแล้วจำเป็นต้องมีใช่ไหม เราก็สามารถหยิบมาตั้งแต่ turn แรกเลย แล้วก็กดรับ skill Attack Mid มาได้ถึง3เลเวลเลยทีเดียว ถือว่ามีความน่าสนใจพอประมาณนะ ก็ต้องไปเลือกใช้เอาเรียงระดับความสำคัญเอา เพราะว่าหากเลือกสมบัติชิ้นอื่นคุณอาจจะได้เงินที่มากกว่า 300 โกมาหยิบสมบัติมาหยิบ skill ที่เราต้องการแทนก็ได้ แล้ว skill ถัดมาครับ รูป skill นี่เหมือน Warcraft เด๊ะๆเลยเป็นหนังสือ up level นะครับ ซึ่งเอฟเฟกก็ค่อนข้างคล้ายเช่นกันนั่นก็คือทุกครั้งที่เราrefresh ตัวร้านค้า skill นะครับ เราก็มีโอกาสสุ่มได้รับค่าประสบการณ์เพิ่มขึ้น 1 หน่วย ก็คิดซะว่าเหมือนตัว Energy Collector ก็ได้ครับEnergy Collector ผมอยู่ไหน อยู่นี่นี่เอง ก็จะเป็นการสุ่มได้รับประสบการณ์นะครับผม 2 หน่วยในทุก turn รอบ2ก็เป็น3ราวที่ phase 3ก็เป็น 4 แต่ตัวนี้จะเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์เองนะ เป็น 70 เป็น 100 แต่นี้เราไม่จำเป็นต้องรอทุก turn ครับ ในแต่ละ turn ที่เรากด random เนี่ย มันก็มีโอกาสสุ่มได้ค่าประสบการณ์เลย สมมุติว่าเราเอามา combo กับตัวCorrupted Heart บวกด้วยบัตร Bloodshed Membership เนี่ย เราก็สามารถ refresh รัวๆรัวๆเพื่อเอาค่าประสบการณ์ดันแต่ละ branch ขึ้นมาได้เลย ก็ถือว่าลองจำแล้วลองเอาไป combo ดูนะ ใครทำแล้ว work ก็เอามาแบ่งปันกันได้ แต่ผมว่ามันค่อนข้างเสี่ยงนะสำหรับตัว Corrupted Heart ก็อย่างน้อยควรเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งพอสมควร ไม่ใช่ว่า late จนเกินไป แต่อย่าลืมนะว่าทุกเลือดที่เสียเราได้เงินเพิ่มด้วยนะ ก็ High Risk High Return นะครับผม เรากลับไปดูตัวรางวัลในตัว Battle Pass กันดีกว่า เราทั่วไปนะครับผมไม่ค่อยมีอะไรกล่องสุ่มปกติ เดี๋ยวผมมาดูตัว skin ดีกว่าครับผม ตัว skin คือ skin อะไรวะ มันเมื่อกี้มันโชว์ขึ้นมาแล้วเหรอ อ๋อ เป็นลูกน้ำตกลงมานะครับผม ตัวนี้เป็นอันเก่าซีซั่นที่แล้วนะ เป็นปีกดำผมว่าเท่กว่าเยอะเลย ตัวน้ำตกก็มีความสดใหม่ครับ ไม่จำเจ แต่ยังไงผมว่าตัวปีกดำจากซีซั่นที่แล้วเท่กว่าเยอะ เราไปดูสมบัติอันต่อไปดีกว่าครับผม อันนี้จะเป็น ตัวเอฟเฟกต์ตอนชนะนะครับผม เมื่อกี้อันก่อนนั้นจะเป็นเอฟเฟกต์ตอนเข้า battle นะ ผมว่าค่อนข้างสวยนะ ไม่ได้แย่เลย อันเก่านี้ค่อนข้างใช้ได้นะครับ แต่เห็นมาจนเบื่อแล้ว แต่ว่าอันใหม่นี่ก็ความใสของดอกบัวผมว่าผมค่อนข้างชอบนะ เราไปดูสุดท้ายก่อนนะครับผม เมื่อถึงเลเวลสูงสุดแน่นอนครับผมจะเป็นเอฟเฟกต์ตัว Battlefield อันเก่าที่เป็นเหมืองแร่นี่เห็นมาจนเบื่อแล้ว อันใหม่จะเป็นตัวภูเขาลาวานะ ผมว่าค่อนข้างสวยนะ ความรู้สึกผมนี่ให้ feel ในระดับตัว สมบัติระดับ epic ได้เลย เอ๊ะ อันนี้มันก็ epic เลยหรือเปล่า ระดับสูงสุดคืออะไรนะ ผมจำไม่ได้ เราไปดูกันดีกว่า เอ๊ะ ผมมาถูกหรือเปล่า มันไม่ใช่สมบัติสิ เป็นคอลเลกชันนะครับผม แล้วก็มาที่ Battlefield ระดับ Mythic นะครับ ผมจำผิดไป ไม่ใช่ระดับ Epic อันนี้ตัวไททันนะ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกอันนึงดีกว่า เอ้ย อันนี้คือไททันนะ อันนี้ผมPrimordial Gaze นะครับผม อันนี้จะเป็น Titan Crest ผมว่าอันนี้ค่อนข้างสวยนะ แต่เทียบกันแล้วผมว่าตัว Battle Pass สวยไม่ได้แยกกันนะ ผมว่าผมชอบค่อนข้างชอบพอสมควร สีสันก็ทำมาค่อนข้างดี โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมว่าน่าจะครบถ้วนทุกอย่างกันนะ เพื่อนๆก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ซีซั่นใหม่ทุกคนคึกคืนเข้ามาเล่นกันเยอะเลย การที่มีการเพิ่มฮีโร่ใหม่มา 2 ตัวพร้อมกับตัวสมบัติมาอีกทั้ง 3 อัน ก็ถือว่าเป็นอะไรน่าสนใจนะ เพื่อนๆเขาได้ลองมาเล่นกันบ้างหรือยังครับผม หวังว่าจะได้เจอกันในเกมนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ